ครับสวัสดีครับวันนี้ก็หมูกับผมช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนล ครับคลิปนี้ก็เป็นวันจันทร์อีกแล้วครับผมเร็วไวเหลือเกินครับวันนี้เราก็ มาดูแปลงกระเทียมครับที่แม่ทำเมื่อวานครับผมว่าเสร็จหรือยังครับผมไปว่าจะได้กี่แปลงครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็บรรยากาศดีครับช่วงเช้าครับเป็นวันจันทร์ครับ วันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนล ครับผมไปเดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมไปดูแปลงกระเทียมครับ ไปกันเลย ไปครับผม วันนี้เราก็นี่ครับมาอยู่ บนเส้นทางเก่าเช่นเคยครับไป นี่ครับฝั่งนี้ก็เป็น แปลงกระเทียมไป เดี๋ยวลงนี่กว่า ครับวันนี้ก็อากาศดีมากเลยตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ผมจะมาอัปเดต ทันเหตุการณ์ ท่านรู้ทันข่าวช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนล ครับว้าว แม่ทำแปลงเสร็จแล้วแปลงยาวครับ วันนี้ครับแอมอย่างดีนะครับผม กันพวกไก่กันพวกหมาเข้าไปเล่นครับผม ไปเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดู ข้างใน ครับ โอ้ใหญ่แมงมุม ใหญ่แมงมุมใหญ่แมงมุม ไป เย้วันนี้แม่ทำแปลงกระเทียมใกล้เสร็จแล้วครับผมมีหนึ่ง หนึ่งสอง สองแปลง สามแปลง สี่แปลง ครับสี่แปลงแล้วผม แปลงยาวครับ แปลงยาวเท่ากันเป๊ะเลยสี่แปลง ก็ประมาณนี้ห้าแปลงน้อยครับ ตรงนี้ก็ทำได้ครับท่านผู้ชม ปลูกหอมปลูกกระเทียมครับหาอยู่หากิน ครับ ไปเดี๋ยวผมพา เดินดูเหมือนเดิม เช่นเดิมเวลาเก่า นี่ครับ ได้อยู่ครับนี่สี่แปลง ก็ ห้าแปลงเล็ก หกเจ็ดแปดเก้านะครับเก้าแปลงได้อยู่ครับแปลงเล็กๆ โอ้นี่ครับ แม่จะทำขวางนี่ครับ ขวาง ขวาง เอาได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นครับ วันนี้ก็มาอัปเดตแปลงกระเทียมหอมกระเทียม ปลูกหอมกระเทียม เอาไว้กินครับ ครับ วิธีชาวบ้านหาอยู่หากิน มีอะไรก็ปลูกปลูกครับดีกว่าไปปล่อยให้มันรก ล้าง เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ทำอีก ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้ง อากาศดีมากครับ เวลาก็ไวเหลือเกินป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บก็วันจันทร์แล้ว วันก็ไม่ได้หยุดครับ ถ้าผมได้หยุดเมื่อวานนะผมก็ได้มา ช่วยแม่ทำครับก็วานก็ไปทำโอที ครับ แบ่งแบ่งเวลากันไป ปลูกกระเทียมปลูกหอม เดี๋ยววันปลูก จริงอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมา ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ วันปลูกจริงปลูกเสร็จปลูกอะไร เดี๋ยวก็ปลูกเสร็จก็ ยกยกฟางมาครับมาโรยหน้าครับก็ต่อน้ำต่อน้ำ ต่อน้ำก็เตรียมตัวรถ เสร็จวิธีก็รอ การเติบใหญ่ของมันครับ เปลี่ยนเลย ต้นมะขามต้นใหญ่ครับกำลังใหญ่เลยใหญ่ปุ๊บโอ้ ผมว่าดีเลยครับทำแค่ทำอะไร มานั่งใต้ต้นมะขามผมว่าดีอะ ดีเลยแหละ ร่มรื่นดีเลย ไปวันนี้เราก็มาอัปเดตแปลงกระเทียมหอมกระเทียมครับแม่จะปลูกครับ หลังก็ไม่ได้ปลูกมาตั้งหลายปีครับ อืม เดี๋ยวเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดครับ เริ่มเริ่มจะรกละ เริ่มจะ ไป ต้องทำความสะอาดแล้วนะครับ เริ่มหญ้าเริ่มขึ้นเริ่มอะไรนะ ครับจุด ครับต้นมะขามใบใบอ่อนครับหน้าใส่ต้มไก่ดีเลย ตักอะไร ใบใบไม้ก็เริ่มแห้งเริ่มเหลืองครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขอขอบคุณครับทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ครับ ฝากติดตามช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ วันนี้อากาศดีพี่น้อง ครับบ้านอยู่ในป่าในเขานะ อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้เขียวขจี อากาศดีมากเลย เออ เสียงเบาจุฬาดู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  ครับนี่ครับ
ไปให้แม่ดู เดี๋ยวไปเวลาก่อนไปก่อน
อืม นะ
ถอดออกเลย บ่หนักดอก นี่นะก็ถิ่มลง กิ่งไป ถ่ายรูปป่ะนี่
อืม ไปเดินมา
นะ <laughs> อ่ะ โอ้เราก็กูใหญ่เลยตัว เฮ้ยหาม่วน มามานี่ โอ้ มึงมาเคลียร์ไว้แท้ฮะ มันลงไปแล้วบ่ทิ้งไว้นั่นแหละ มาอัน โอ้ โอ้วิน จะได้เทศดูแลทั้งแต้มทั้ง แต้มให้มันแล้วมานี่ จะได้หาหากระโพด โอ้
ครับผมถ้าคลิปแล้วลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ในในการทำคลิปครั้งต่อไปครับผม คลิปนี้ครับผมขอ ลาผมขอสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม